สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เปิดสี่ราศีฟ้าเปิดดวงเฮงมีโชคลาภจากที่ร้ายจะกลายเป็นรุ่ง หมอเชอเปเวอร์เผยในรายการหวยกระแสราศีรวยยืนหนึ่งเป็นสี่ราศีที่จะยืนหนึ่งเรื่องของความร่ำรวยมีสี่ราศีที่จะรวยเพราะบุญเก่าดังนี้ ราศีเมษช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงปังแรงหลังจากนี้สุขกายสบายใจสำเร็จสมหวังบุญเก่าจะส่งผลให้หยิบจับอะไรก็ราบรื่นจะมีโชคดีดวงจะเฮงดวงจะปังช่วงที่ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว หรืออะไรที่ติดขัดมีปัญหาจะคลี่คลายร้ายก็จะกลายเป็นดี ราศีมิถุนจะปังเรื่องโชคลาภมากๆเงินลอยมาจากฟ้าเงินฟลุกฟลุกหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองผลกำไรผลตอบแทนช่วงนี้เงินไหลเข้ามาทุกทิศทุกทางเสี่ยงโชคหลังจากนี้จะเข้าแล้วจะมีโชคดีของการเงิน โดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเงินจากการลงทุนน้ำพักน้ำแรงหรือเงินจากการเสี่ยงโชค ราศีสิงห์ดวงเปลี่ยนดวงพลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นรุ่งจะเปลี่ยนทุกด้านบางคนก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนเจอช่องทางโอกาส ในการทำมาหากินบางคน มีโชคลาภมีคนรักเอ็นดูหยิบจับอะไรมีคน support ถ้าจะเสี่ยงโชคให้เน้นเรื่องการเดินทางไปจังหวัดนี้ไหว้พระเสี่ยงเซียมซีก็ซื้อตามนั้นหรือเลขยานพาหนะเรา ราศีพิจิกทำดีย่อมได้ดีจากนี้บุญที่คุณทำส่งผลใครที่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ปีนี้ จะสำเร็จสมหวังสิ่งที่คาดหวังจะได้ดั่งใจที่ต้องการ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ